กัปตันไปทำอะไรบนนั้นน่ะ ท่านกัปตัน ท่านกัปตัน ข้าน้อยขอโทษยิ่งนัก ที่ทำเรือท่านล่ม จริงๆ
หุบปากเซนเบลด
ข้าก็แค่
ข้าไม่ต้องการคำแก้ตัวจากเจ้าหุบปากเซนเบลด
โอเคครับท่าน
หุบปากเน่าๆของเจ้าซะกราศีฉันยิงหาพ่อมึงเหรอสิ่งที่เจ้าทำ <laughs> สิ่งที่เจ้าทำมันมิอาจให้อภัยได้เซนเบลดกราศีชั้นต่ำอย่างเจ้าสิ่งที่ข้ามอบหมายให้เจ้าทำคืออะไรเซนเบลดตอบข้าผู้นี
โอ้โห
้ เซนเบลด
เย็นแม่หืมยี่ว่า
ตอบข้าผู้นี้มาเซนเบลดสิ่งที่เจ้าทำผิดไปคืออะไรเกิดความสูญเสียและสิ่งที่เสียใจ
ข้า ข้า ข้าทำไปทำเรือของท่านระเบิดแต่ข้าไม่
หุบปากเซนเบลดกราศีชั้นต่ำสิ่งที่เจ้าทำมิอาจให้อภัยได้เซนเบลดเจ้าทำให้ผู้คนผิดหวังครอบครัวเพื่อนพ้องและคนที่รักของเจ้าเจ้าทำทุกคนผิดหวังเซนเบลด
โอ้ย
เจ้ามันก็แค่คนกระจอกที่เดินตามรอยพ่อของเจ้าเซนเบลดชายทุเรศที่สุดในปัตตภี ไร้ฝีมือ ไร้ยางอาย และนาดาน
ทำกลาง ทำกลาง
เจ้ามิอาจแล่นเรือ ไปได้ในทะเล ที่กว้างใหญ่
โอ้โห
เซนเบลด เซนเบลด
กูตาย
เซนเบลด